สุรินทร์อ่ะ ใช่
สวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนขอบใจมาก สวัสดีสวัสดีเฮ้ย สวัสดี
ตรงนี้ตรงนี้บ้านนะครับที่ดูแลชาวบ้านเป็นอย่างดี
โซล่าเซลลงมาก่อนโซล่าเซลลงมา
ไปช่วยสุภาพสตรี
เอาโซล่าเซลลงมาไว้ข้างล่างก่อน
เซลหน่อยเซลหน่อย
สามลังใช่ไหม
เอา เขาเรียกว่าเครื่องอุปโภคบริโภคเป็นไงครับหนาวนี่หนาวหนาวปีนี้หนาวนานเนาะ นานนะฮะแล้วสุขภาพเป็นยังไงสุขภาพ
ขอบคุณมากครับท่าน
นะครับก็พอที่จะช่วยบรรเทาได้บ้าง
ท่านประธาน
เยี่ยมเยียนไปไปไปกินนอนอยู่แถวแถวบ้านนั่นเลย
ประการแรกต้องชื่นชม
นะครับก็จะเป็นดารา สุภาพสตรี เดี๋ยวตอนนี้เรา
สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้พี่อธิบายเรื่องของการ เอาของอย่างนั้น อ๋อโอเคเดี๋ยวเราจะสาธิตให้นะครับว่า เดี๋ยวเราจะเรียกออกมาเป็นทีละชุดทีละชุดทีละชุดนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยท่านก็พี่โชว์เป็นบรรลือฤทธิ์นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอด่านซ้าย อำเภอด่านซ้าย สุดแดน วันนี้ก็
รอสายแต่แต่แต่ก็ให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เข้าสู่กัน หัวใจ ลงทะเบียนบ้านไว้ทั่ว กลับไปจะได้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยิน
ฟังนาวาอยู่ วางยาผมว่าล่ะ
นี่นายอำเภอนะ
แสดงว่าไม่อยากนอน แสดงว่าไม่อยากนอน นะครับเดี๋ยวใกล้พูดให้พูดดาราตกใจเลย
คือมีแต่แม่ยิ่ง
น้ำตาไหล
อ่า
อ่ะผู้ชายผมมีบ่ครับ
น้ำตาไหล
กูซ่ายไปกรีดยางครับ
บอบอก
แมนครับ
และผู้ชายยกมือแน่ผู้ชายน่ะเหรอ
ครับถนนมันเลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับพี่น้องด่านซ้ายครับที่เคารพทุกท่านนะวันนี้ เรา ได้รับความกรุณาจากมูลนิธิร่วมกตัญญู นะครับรวมถึงพระอาจารย์แจ้ เจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลาง จังหวัดสมุทรปราการนะฮะ นะครับซึ่งเป็นอาจารย์ผมเองแหละพระครูแจ้นะครับตอนอยู่สมุทรปราการท่านก็ดูแล ปกป้องผมสั่งสอนผมนะครับให้รักประชาชน วันนี้ก็เหมือนกันฮะได้ยินว่าท่านมานาแห้วร่วมกับมูลนิธิ ร่วมกตัญญูนะครับทั้งนาแห้วด่านซ้ายเดี๋ยวไปภูเรือพรุ่งนี้
นะครับโดยที่ไม่เอาตังค์เลยสักบาทหนึ่ง แล้วก็ใครที่ ใครที่ไม่มีเงินนะครับเผาศพพระครูแจ้ก็ให้เงินทางญาติโยมกลับไปอีกนะครับให้เป็นค่ารถค่าอะไรต่าง วันนี้ท่านจะแจกคนละ สองพัน ด้วยนะครับที่นั่งขอโทษครับเท่าไหร่นะสองร้อย อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงของท่านนะครับและตั้งใจฟังดีๆนะครับว่า คำพูดของท่านนี่
โอ้ จังหวัดเลย
ท่านให้พรดีมากเลยครับสาธุ
ดีนะพี่ไม่มาอีกคน นะแต่พี่มาอีกคนตลกเฮฮายิ่งกว่านี้ก็ขอบอกว่าจังหวัดเลยนี้ อำเภอด่านซ้ายเนี่ย เจ้าวาดมาหลายสิบเที่ยวโดยเฉพาะ สามสิบปีที่แล้วเอาพระประธานมาหลายองค์เลยไปทางน้ำมัน นะครับแล้วก็มาที่นี่ เอ่อพอดีมาเรื่อยๆวันนี้ก็มีเวลาก็ไปตามมูลนิธิไป ที่นาแห้ว ไปเหยียบ ชายแดนเสร็จรีบตีกลับมาแล้วก็เข้า โรงพยาบาลนาแห้ว ตกใจเลยเรียก อมาบอกว่าเอาตังค์ไปสองหมื่น ห้ามเอาไปเข้าอะไรทั้งสิ้น ซื้อเบียร์ซื้อเหล้าซื้อขนม เลี้ยงลูกน้องให้มีความสุขแล้วก็ให้เสร็จก็กลับเลยมานี่มาคอยแล้วก็ ว่ากันไปแล้วก็เสร็จแล้วนะครับเอวังก็มี
ท่านท่านนายอำเภอเชิญมาทางนี้ก่อนฮะ
ครับ
ถ่ายถ่ายรูปร่วมกันนะครับนายอำเภอครับผมครับ
โรงเรียนต่อไปเชิญครับผมครับโรงเรียนด่านซ้ายครับ คนไหนไม่ไหวบอกนะครับไม่ไหวบอกไหวก็ได้นะทีมมีทีมงานอสมีทีมงานด้วยนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณเป็นอย่างสูงขอบคุณในความเมตตาครับขอบคุณในความเมตตาของท่านผู้ราชการจังหวัดขอบคุณในความเมตตาของมูลนิธินะครับร่วมกตัญญูนะครับที่เอาโครงการดีๆนะครับเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นคุณกับพี่น้องครอบครัวด่านซ้ายนะครับมาแจกในวันนี้นะครับเราเข้าแถวนะครับแล้วก็เรารักกันนะเราดูแลซึ่งกันและกันนะครับ
อสที่ว่างนะครับมามาช่วยประชาชนคนแก่ผู้เฒ่าผู้แก่ได้เลยนะครับนะมามาช่วยถือได้เลยครับ
เชิญครับเชิญครับขอบคุณมากครับครับเขาเรียกว่า หักแห้งแบ่งปัน นะครับวันนี้นะครับได้รับความกรุณาจากมูลนิธินะครับแล้วก็ขออนุญาตฝากครอบครัวด่านซ้ายเป็นครอบครัวหนึ่งของมูลนิธิร่วมกตัญญูด้วยนะครับขอบคุณครับทีมงานเราทีมงานอสทุกนายทีมงานปลัดอำเภอทุกคนนะฮะนะครับมาเลยที่เป็นผู้ชายนะครับมาร่วมกันมาร่วมกันนะครับมาร่วมกันนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ของสิริราชมูลนิธินะครับที่จะมอบให้โรงเรียน โรงเรียนให้โรงเรียนสิทธิแล้วใครที่รับของไปแล้วนะครับแล้วอ้อมมาข้างหลังนี้นะฮะเราจะมีเสื้อกันหนาวให้นะใครมีแล้วไม่ต้องมารับนะครับใครไม่มีเสื้อกันหนาวมารับได้เลยนะครับเสื้อกันหนาวอยู่ด้านหลังนะ เอ่อพวกเราดูด้วยนะ